หลังจากพ่ายแพ้อย่างยับเยินอีกครั้งสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสมาชิกคนที่ สาม จากกลุ่มบิ๊กซิกรับงานหนักใน ห้า เกมแรกจากพรีเมียร์ลีก โดยเชลซีจะมีคิวไปเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้ รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มกดดันอย่างหนักในช่วงนี้ครับ ก่อนหน้านี้หนาหูเหลือเกินว่าเขาอาจจะต้องพ้นจากทีมไปนะครับ หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับทางฝั่งของกริมสบี้ทาวน์ในศึกฟุตบอลรายการคาราบาวครับ แต่หลังจากพักเบรกทีมชาติเขาก็ยังได้คุมทีมต่อเนื่องฮะ จนล่าสุดทำให้ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์แบบขาดลอยหลุดลุ่ยนะครับ สู้ไม่ได้ด้วยทุกกระบวนท่าฮะ และล่าสุดนี่ก็มีข่าวมาหนาหูเหลือเกินนะว่าทางฝั่งของรูเบนอโมริมอาจจะต้องพักแล้วจริงๆนะครับหลังจากที่เบรกทีมชาติในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ฮะซึ่งนั่นต้องเกิดจากปัจจัยรายรอบนะครับก็คือว่าผลงานถ้ายังไม่ดีขึ้นมีโอกาสปลิวแน่นอนนะครับถือว่าทำผลงานได้เยี่ยมนะเก็บได้เพียง สามสิบเอ็ด คะแนนเท่านั้นนะครับภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมรางวัลปลอบใจของแมนยูในช่วงนี้ก็คือผลงานในบ้านยังไม่ค่อยขี้เหร่เท่าไหร่นะครับอย่างน้อยก็ชนะสองนัดจากสามนัดหลังสุดในการเล่นเป็นทีมเหย้านะครับแพ้ไปหนึ่งเกมครับซึ่งเท่ากับจำนวนที่พวกเขาทำได้ในสิบเอ็ดนัดก่อนหน้านี้เลยนะฮะเสมอสองแพ้เจ็ดนะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีต้องพบกับความพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกของฤดูกาลนะฮะเมื่อพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกไปสามประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดอย่างน่าผิดหวังแล้วครับสองประตูต่อสองหากต้องการที่จะเรียกขวัญและเรียมทุยหากจะต้องการเรียกขวัญกำลังใจครับนัดนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์อันดีอันเหมาะนะฮะบุกมาเยือนแมนยูที่ระส่ำระสายแบบนี้เนี่ยนะครับซึ่งลูกทีมของเอนโซมาเรสกาเองก็เล่นนอกบ้านได้ดีด้วยนะแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวจากหกนัดหลังสุดในลีกนะครับชนะสามเสมอสองครับผลงานนอกบ้านถือว่าไม่ขี้เหร่ครับสำหรับทางฝั่งของเชลซีนี่คือคู่ที่เสมอกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกครับ โดย สิบสี่ จาก ยี่สิบเจ็ด เกม ที่พวกเขาจบลงด้วยการเสมอกันนะครับ เกิดขึ้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดฮะ แมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่แพ้เลยในลีก สิบสอง นัดหลังสุดที่พบกันในสนามของตัวเองนะฮะ ชนะ ห้า เสมอ เจ็ด ครับ แต่นัดนี้อาจจะมีสถิติใหม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ ดูจากฟอร์มและความมั่นใจในช่วงเวลานี้ บอกตรงๆว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูเป็นรองมากกว่าเยอะฮะข้อมูลที่น่าสนใจแมนยูยิงไป เก้าสิบสี่ ครั้งในเกมเหย้า สี่ นัดหลังสุดครับแต่ว่ายิงได้ประตูเพียงแค่ ห้า ลูกเท่านั้นฮะ สาม เกมหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีประตูรวมกันเนี่ยสูงกว่า สองจุดห้า ประตูนะครับเรียกได้ว่าได้ประตูหรือไม่ก็เสียสกอร์เยอะนะครับส่วนใหญ่เน้นหนักเน้นนัวไปโซนสูงนะครับในขณะที่ทางฝั่งของเชลซีได้เตะมุมมากที่สุดในลีกแล้วฮะทำได้ ยี่สิบแปด ครั้งใน สี่ เกมแรกของพรีเมียร์ลีกนะครับจังหวะเตะมุมเยอะสุดละฮะผู้เล่นที่น่าจับตามองของแมนยูเป็นใครไปไม่ได้ครับไบรอัน เอมเบอโมนะครับกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะมีส่วนร่วมโดยตรงเลยนะในการทำประตูถึง หก ประตูจาก เจ็ด นัดในพรีเมียร์ลีกที่พบกับทางฝั่งของเชลซีนะครับยิงได้ สาม ลูกแล้วก็แอสซิสต์ไป สาม ลูกฮะแต่ที่น่าสนใจเลยคือประตูเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นในการเล่นเป็นทีมเหย้าเลยนะครับส่วนทางฝั่งของไกเซโด ทำประตูตีเสมอให้กับเชลซีในเกมที่ลงเล่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วฮะ นับเป็นจุดเริ่มต้นของสถิติ สี่ ประตูหลังสุดของเขากับเชลซีที่ยิงได้จากเกมเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ นัดนี้มีโอกาสได้ลุ้นได้เสียวกันทั้งสองทีมฮะ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขาดทางฝั่งของดาโลนะฮะ เมสันเมาส์แล้วก็ทางฝั่งของคุนย่าครับ ขณะที่ทางฝั่งของเชลซีดูเหมือนว่าจะไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมนะ ที่น่าสนใจก็คือการขาดผู้เล่นอย่างทางฝั่งของเลียมดิแลปนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บยังไม่สามารถลงช่วยทีมได้ในเกมนัดนี้ฮะสำหรับในเรื่องราวของสถิตินอกเหนือจากนี้รวมไปถึงบทวิเคราะห์ทีมแพ้ทีมชนะและผลงานที่คาดไว้หลังจบเกม จับตามองได้ในคลิปเต็มของเรานะครับ รวบรวมให้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วฮะ เพราะนี่คือสายตรงเซียนบอล